กราบสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนัทสมาร์ทโฟนทีวีเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนแตกไฟล์แฮกเกม SimCity นะครับ อ่า เกมนี้ครับ เกมนี้แหละ อ่า เกมนี้แหละ ก็จะมาสอนการแตกไฟล์นะครับ ก่อนอื่นเลยเราก็ต้องมีไฟล์ตัวโกงไฟล์นะครับ ก็คือตัวไฟล์ที่ใช้แฮกนะครับ อ่า ก็ไปหาโหลดได้ใน YouTube นะครับ พิมพ์เข้าไปว่า SimCity Build it No Root นะครับ อ่า มันก็จะมีให้เพื่อนๆก็ค้นให้เพื่อนๆค้นหาดูนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นเลยเราก็จะไปที่โฟลเดอร์ของไฟล์นะครับ ไฟล์ที่ใช้แตกก็คือ <coughs> เนี่ยครับ จะเป็นไฟล์ตัวนี้ก็ไฟล์ตัวนี้ครับ ตัวนี้ก็ใช่ ตัวนี้ก็ใช่ครับ เนี่ยสองไฟล์ที่ผมติ๊กนะครับ ใช่หมดเลยนะครับ อ่า สองไฟล์ที่ผมใช้ติ๊กเนี่ยใช่หมดเลยนะครับ ก็ไฟล์ไฟล์หนึ่งซิปตัวนี้เนี่ยจะเป็นของคนไทยเรานะครับ เอ่อ มันจะเป็นคลิปแรกเลยนะครับ พิมพ์เข้าไปก็จะเป็นแบบเห็นเป็นคลิปแรก มันจะเขียนว่าสอนแฮกนะครับ กดเข้าไปแล้วก็มันจะมีใต้คลิปให้โหลดนะครับ แต่ไฟล์หนึ่งตัวเนี้ย ไฟล์ตัวเนี้ยนะครับ มันจะ เอ่อ มันจะให้เรา เอ้ย มันจะโกง โกงเมืองให้เรานะครับ อืม โกงเมืองให้เรา แล้วก็ตังก็มีอยู่ประมาณ สี่สิบแปด ล้านนะครับ แต่ SimCity ตัวนี้ตัวที่สองเนี่ยมันจะโกงให้เราหลัก หลัก หลักร้อยล้านนะครับ เก้าร้อย ล้าน จนถึงพันล้าน แล้วก็เวลเนี่ยจะ มันจะโกงให้สูงสุดเลยนะครับ แต่เมืองมันไม่โกงให้นะครับ เราสร้างเองนะครับ แต่ของผม ผม ผมเลือกอันที่สามนะ อัน อันนี้นะ ผมเลือกอันนี้แหละ ดีนะ ผมว่า ก็ไปหาโหลดได้ใน เอ่อ YouTube นะครับ เดี๋ยวเราไป เอ่อ แตกไฟล์กันเนาะ อันดับแรกให้เราหาไฟล์ที่ใช้แตกนะครับ ไฟล์ตัวนี้ที่ใช้แตกนะครับ ตัวนี้แหละ นี่นี่เห็นไหมอ่า ไฟล์ตัวนี้หาโหลดได้ใน Google เอ้ย ใน Play Store และ Google นะ พอเข้ามาก็เป็นหน้าอย่างนี้ใช่ไหมครับ อ่า ให้เราเลื่อนมาหา เอ่อ หาไฟล์นะครับ ไม่ได้อยู่ในนี้ใช่ไหม อยู่ในเอ่ยวะ อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวผมหาโหลดอยู่นะ อ่า แต่ว่าไฟล์ตัวนี้อยู่ที่ดาวน์โหลดนะครับ ไฟล์หนึ่งตัวนี้อยู่ที่ดูที่ดาวน์โหลด เวลาเราจะแตกไฟล์นะครับ อ่าเนี่ยเห็นละ ไฟล์ตัวนี้นี่เอง ไฟล์ตัวนี้นะครับ เราก็ไปที่ Data หาคำว่าเกม SimCity แล้วก็ให้เพื่อนๆลบไฟล์ตัวนี้ทิ้งนะครับ ไฟล์ตัวที่สองตัวนี้ทิ้งเลยนะครับ ลบทิ้งเลยนะครับ แต่ผมไม่ลบนะ เพราะว่าผมได้ Copy ไปแล้วครับ พอลบเสร็จนะครับก็ออกไปหาไฟล์ที่เราจะใช้เซฟเกมไว้นะครับ ที่ใช้โกงเนี่ย ตัวนี้ กดเข้าไป กด view กดเข้าไปอีก แล้วก็แล้วก็กด copy ครับ กดแชร์ไว้แล้วก็กด copy copy ตัวที่สองนะครับ C O P Y ตัวนี้ อ่า กด copy แล้วเอาไปวางไว้ที่ เข้าไปเหมือนเดิมกับ data เกม SimCity แล้วก็วางนะครับ อ่า วางเลยนะ อ่า ก็เป็นว่าเสร็จขั้นตอน แล้วมันแค่นี้มันก็โกงให้เราแล้วนะครับ หวังว่าเพื่อนๆคงเข้าใจเนาะ อ่า สำหรับผมก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับผม สำหรับคลิปนี้ก็กล่าวว่าสวัสดีครับ